เพจดังมีการโพสต์คลิปเป็นคลิปเสียงของครูบาชื่อดังนะครับ มีลักษณะการพูดคุยลักษณะของเสียงฟังแล้วดูออดอ้อนเป็นการพูดคุยกับแฟนหนุ่มเขาว่าอย่างนั้น หลังจากที่มีการไลฟ์สด เทศนาธรรมแล้วปรากฏว่าครูบาท่านลืมปิดไมค์ครับแล้วเสียงนี้ก็หลุดออกมาครับ
ฮัลโหลถึงห้องแล้วเหรอ หายไปไหนโดนขังอยู่เนี่ยหายไปไหน <laughs> รู้อยู่โดนขัง
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับคลิปเสียงนี้นะครับทางเพจดังอย่างเพจอีซ้อเนี่ย ได้นำมาโพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความระบุว่า กู๊ดไนท์ได้ไหมหัวใจมันร่ำร้อง โดยบอกว่านี่เป็นเสียงของครูบาท่านหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะที่กำลังเทศนาธรรมออนไลน์ครับแต่ปรากฏว่าลืมปิดไมค์ทำให้ได้ยินเสียงตอนที่กำลังพูดคุยอยู่กับแฟนหนุ่ม โดยบอกว่าท่านทำแบบนี้ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะการใช้เสียงพูดคุยกับแฟนหนุ่มเนี่ยโอ้โหมีการใช้เสียงหนึ่งเสียงสองคุณผู้ชมลองฟังดูครับ
ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย
อันนี้เสียงหนึ่งครับเรียกว่าเป็นเสียงปกติเป็นช่วงท้ายๆของการเทศนาธรรมแต่ถ้าเสียงสองเป็นยังไงลองฟังเสียงดีครับ
ตัวนะกะจะหายไปไหนก็ได้ ให้เขาโดนขังอยู่ ง่วงอะดิ จ้า นะจ้า บาย
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเสียงสองลักษณะเสียงเนี่ยแตกต่างไปจากการที่เทศนาธรรมอยู่นะฮะเสียงดูจะออดอ้อนอย่างที่หลายคนบอกนะครับก็มีคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ออกมาแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของลักษณะการพูดคุยว่าหลังจากที่วางสายกับแฟนหนุ่มไปแล้วเนี่ยช่วงท้ายของคลิปเสียงที่เราได้ยินเหมือนลักษณะของการฮัมเพลงขึ้นมาด้วยครับ นี่ครับก็เลยกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์นะครับทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันจำนวนมากนะครับบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเสียงของครูบาเสียงหวานจังเลยตอนที่คุยกับแฟนหนุ่ม ขณะที่บางคนก็บอกว่าเข้ามาคาดเดากันว่าครูบาท่านนี้เป็นใคร ขณะที่ทางเพจยังตอบกลับด้วยครับว่าในขณะนี้เนี่ยยอดติดตามเพจของพระรูปนี้ลดลงอย่างรวดเร็วครับหลังจากที่มีคลิปเสียงสนทนาดังกล่าวนี้หลุดออกมา